สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เปิดฉากมาก็เจอฉากสวีทเลยนะคะ <laughs> ฉากสวีทของทองมั่นหอมพี่บุญมีนะคะ ทองมั่นหอมพี่บุญมีเนาะ มีน้องมาหอมบ้างก็ชื่นอกชื่นใจใช่ไหมลูก น้องมาหอมบ้างก็ชื่นอกชื่นใจครับ นั่งเล่นนะคะ นั่งเล่น อาตูนตูน ตูนตูน เสียงพ่อตัวดีร้อง อยากออกข้างนอก พอแม่กิ่งให้ออก แล้วให้ไปอยู่ห้องทำงานคนเดียว ร้องใหญ่เลยนะคะ ร้องใหญ่เลย เดี๋ยวไปลูก เดี๋ยวแม่ไป อาตุนตุนก็อยากออกเหมือนกันใช่ไหม ตุนน้อยออกไปเที่ยวแล้วรอบนึงแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ก็จะเหลือแต่แม่ทองมานะคะ นั่งนั่ง นั่งเที่ยวเล่นอยู่ อยู่ข้างหน้าเนาะ และส่วนกลุ่มนี้ก็นี่อะไรเอกเขนกเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกวันนะคะ นั่งเอกเขนกกัน ตับมุตะมิ ปุยมุยปุยมุยนะคะ แต่ละคนแต่ละคน อะทองเต็มทองเต็มทองเต็มหันหน้ามาหน่อยสิลูกอ่ะ ทองหยดนะคะ ทองหยด พ่อตัวดีของเราแสบจริงๆ เสียงดังขนาดอยู่คนละห้องยังเสียงดังเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาคนนี้ไปเป็นเพื่อน ทองมณี พอดีเขาอยู่คนเดียวเขาก็เลยร้องค่ะ แต่ถ้าเขามีพี่น้องเขาอยู่ด้วยเขาก็จะไม่ร้อง อาบุญมีล่ะลูก อุ้ยบุญมีนั่งเล่นครับ นั่งเล่นเอ็นเอ็นครับ อันนี้ให้นั่งแบบเป็นเอ็นนะคะ ให้นั่งแบบเป็นเอ็นเนาะ นอนมาเยอะแล้วครับ ขอนั่งบ้างครับ หูวิงวิงดูน้องๆนะคะ หูวิงวิงดูน้องๆ บุญมีของเรา อันนี้ทองหยิบครับ หนุ่มน้อยหน้ามนครับ หนุ่มน้อยสุดหล่อของเราอีกคนนึงนะคะ ทองหยิบ น้องพี่ทองก้อน น้องพี่ทองก้อนนะคะ ทองก้อนทองหยิบทองหยอด หล่อมากหล่อไม้คนนี้ ใส่ปลอกคอสีฟ้านะคะ อะคนมันหล่อแม่ โชว์ผมนานๆหน่อยครับ ทองแท้ครับลูก ทองแท้แต่ไปกดกระโดดตามน้องทำไมฮะ เออไม่ค่อยกินเส้นกัน เห็น เห็นน้องกระโดดขึ้นก็กระโดดตามนะคะ เห็นน้องกระโดดขึ้นก็กระโดดตาม อุ้ยคนสวยคนสวย คนสวยทำไมแต่งตัวดูนะคะ ดูท่าแต่งตัวของเขาทองหยด เมื่อวานนี้ไอแคกแคกไอแคกแคกกระลอกกระแลกใช่ไหมลูก แต่วันนี้หนูไม่ไอแล้วนะคะ หนูกินยาแล้วหนูดีขึ้นแล้วค่ะ พ่อพ่อแม่บอกว่าสงสารสงสารที่หนูไอเมื่อวานลูก เออ สงสารที่ทองหยดไอเมื่อวานเนี้ย อากาศเปลี่ยนนะคะ อากาศร้อน ร้อนแต่ว่ามีอากาศเป็นความเย็นอยู่นะคะ มันเหมือนกับร้อนแต่ว่าร้อนร้อนเย็นเย็นเนาะ พออากาศเปลี่ยนเด็กๆก็จะไม่สบายกันนะคะ ก็จะมีแบบนี้แหละ มี ไข้มีไอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแลกันไปเนาะ ดูแลเท่าที่กำลังเราดูแลได้ อันไหนที่ไม่มากเราก็ไม่ต้องไปหาหมอค่ะ จะได้ประหยัด เอ๊ะอย่าแกล้งกันสิลูกอย่าแกล้งกันรักกันนะลูกนะ อยู่ด้วยกันรักกันลูกอยู่ด้วยกันเป็นลูกแม่เหมือนกันให้รักกันอะทองแท้จะแกล้งน้องทำไมล่ะลูก ฮะ ชอบแกล้งน้องนะเราเนี่ย แต่ละคนแต่ละคนนะคะแน่แกล้งใครแน่แน่ก็ใช่ย่อย <laughs> ทองอ้นก็ใช่ย่อยนะคะทองอ้นก็ใช่ย่อยเออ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 อ่ะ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 สู้กันเลยอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ แม่กิ่งดูอยู่นะคะเห็นเขาแค่เย็บเย็บกันเล่นๆนะคะ ไม่กล้าสู้ค่ะไม่กล้าสู้ ต่างคนต่างเชิง ทองอ้นเขาก็จะเป็นแมวแบบนี้ค่ะเขาจะแบบเป็นแมวที่คล่องแคล่วว่องไวคล้ายๆค่ะถุงทองเนาะ แล้วเขาก็จะโดนแกล้งบ่อยเขาก็จะวิ่งแวบๆๆของเขาเนี่ยค่ะ เวลาที่ใครแกล้งเขา เด็กๆก็ส่งความน่ารักเหมือนเดิมนะคะส่งความน่ารักเหมือนเดิมเนาะ เนี่ยตะมุตะมิปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยตุนน้อยของเรานอนเล่นของเล่นนะคะ เอ๊ะเอ๊ะนำชัยไม่เอาลูกไม่แกล้งน้องสิลูกฮะ ส่วนทางนี้เนี่ยค่ะ ไหนไหนใครเอารถเข็นพี่บุญมีมาเล่นใครเอารถเข็นพี่บุญมีมาเล่นแม่กิ่งก็กวาดบ้านยังไม่เสร็จเลยนะคะ กวาดบ้านไปถ่ายคลิปลูกๆไปค่ะเห็นเขามาแบบว่ารวมตัวกันน่ารักน่ารักเนาะ ก็ได้ถ่ายให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาถ้าเราไม่ถ่ายเวลาเขารวมตัวเขาก็จะไปหนีนอนกันคนละมุมคนละมุมนะคะ ใช่ไหมครับบุญมีครับอุ้ยนำชัยนำชัย นำชัยก็พันแม่อยู่เนี่ยค่ะไม่ทำพี่ทองแท่งนะลูกนะโอ้ยนำชัยเอ้ย เย็บชอบเย็บ เย็บคนโน้นทีเย็บคนนี้ทีที่เย็บไม่ใช่อะไรนะคะห่วงแม่ เขาห่วงแม่เขา รักแม่มากนำชัย ใครเข้าใกล้แม่ก็ไม่ไม่ได้นะคะ พอหรือยัง บุญมีพอหรือยังลูกจะลงนอนข้างล่างข้างนอกหรือยัง เดี๋ยวแม่ลงนอนข้างล่างนะ เอาลงนอนพื้นข้างล่างแล้วครับไม่นั่งแล้วครับนอนแล้วครับ เออดูคนสวยของเรา ตูนน้อย เมื่อวานแม่เช็ดตัวให้ซะหอมวันนี้คุกกับโน่นนี่อีกแล้วนะคะเพราะว่านางชอบนอนเกือกกิ้งตูนน้อยเนี่ย ชอบนอนเกือกกิ้งขนนางก็จะฟูๆนะคะ แต่แม่กิ่งก็จะเอาผ้าเอ่อ กระดาษเปียกเนาะ กระดาษเปียกที่สำหรับน้องแมวค่ะเช็ดตัวให้เขาเรื่อยๆค่ะเช็ดตัวให้เขาเรื่อยๆ แกล้งแกล้ง <laughs> ดูความน่ารักน่าเอ็นดูของสตูลไปนะคะนางมีความน่ารักให้เห็นตลอดนะคะเป็นแมวที่ เออ เท่าที่แม่กิ่งเลี้ยงเข้ามาเขาเป็นแมวที่แบบสดใสร่าเริงนะคะไม่เกเรใครแน่ อะสองหนุ่ม ตุนตุน อะตุนตุนรู้จักชื่อตัวเองด้วยนะคะ นางรู้จักชื่อตัวเองด้วยเวลาที่แม่เรียกเขาก็จะหันหน้ามา เป็นแมวที่มีความสดใสร่าเริงแล้วก็ เอ่อชอบเล่นค่ะชอบเล่นแล้วก็ไม่เกเรนะคะไม่เกเร สมกับที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี รักค่ะเพราะว่านางก็เป็นเด็กดีเนาะเป็นเด็กดีของแม่ค่ะ ตุนตุนของแม่ง่วงแล้วเหรอลูกฮะ ง่วงยังยังแม่ยังหนูขอเล่นอีกสักหน่อยอุ้ยดูท่าบิดขี้เกียจของนาง หนูขอบิดขี้เกียจหน่อย ลุกขึ้นมาเล่นดีๆสิลูกอ๋อเล่นท่าขี้เกียจนะคะ ดูลีลาของเขาสักก่อน เล่นของเล่นไป เอ๊ะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ ฮะ อย่าเกเรกันสิลูก ตบกันเฉยๆนะคะไม่มีอะไร ตูนน้อยกำลังจะเล่นสนุกเลยพี่ๆอย่าแกล้งกันสิใช่ไหมลูกเออคุณมีตกใจไหมลูกเอ๊ะ คุณมีตกใจไหม งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองที่ดูคลิปให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ